ไปเร็วหน่อยนะครับ จะได้ไม่เพิ่มให้การเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากSGP Milestone ก่อนว่าธุรกิจของเราเนี่ยเป็นมายังไงนะครับ เติบโตมาได้ยังไง สยามแก๊สเนี่ยก่อตั้งในปี 1975 นะครับ ประมาณ 40 ปีที่แล้ว โดยคุณวรวิทย์นะครับวีระบวรพงศ์ ต่อมาเนี่ย สิ่งที่ทำให้บริษัทของเราเนี่ย เปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งก็คือตอนที่เราเนี่ยได้ไปซื้อบริษัท Unique Gas and Petrochemical นะครับในปี 2004 หลังจากที่เราซื้อ Unique Gas เนี่ยก็ทำให้ เราเนี่ยเติบโตขึ้นมากแล้วก็มีเราก็เลยสามารถขายแก๊สเนี่ยunder 2 แบรนด์นะครับ ก็คือแบรนด์สยามแก๊สแล้วก็แบรนด์ Unique Gas นะครับ ต่อมาเนี่ยในปี 2008 หรือปี 2551 เนี่ยเราก็เข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ แล้วก็หลังจากที่เราเข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยแล้วเนี่ย เราก็มีแผนที่จะได้ตอนที่เราระดมทุนเนี่ยเรามีแผนที่ว่านอกจากที่เราจะบุกในธุรกิจแก๊สในประเทศไทยแล้วเนี่ยเราก็อยากจะไปในต่างประเทศ โดยที่เราตอนแรกเนี่ยเรามุ่งว่าเราจะไปในประเทศในแถบตะวันออกก่อนนะครับ เอเชียตะวันออกขอโทษครับ โดยที่ประเทศแรก ๆ ที่เราไปก็คือซูเปอร์แก๊สนะครับในประเทศเวียดนามนะครับ โดยการที่เราไปซื้อซูเปอร์แก๊สในปี 2010 นะครับ ในประเทศเวียดนามนะ 2010 จาก Shanghai Crown Company นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ ซื้อธุรกิจอย่างต่อเนื่องเลย แล้วก็ไปซื้อ บริษัทแก๊สในสิงคโปร์นะครับจากเชลแก๊สแล้วเราก็เปลี่ยนชื่อเป็นซิงแก๊สนะครับ แล้วก็ในปีเดียวกันเนี่ยเราก็อีกก้าวสำคัญของเราคือเราไปบุกที่ตลาดจีนนะครับ เราไปซื้อคลังแก๊สแล้วก็คลังแก๊สโรงบรรจุท่าเรือขนาดใหญ่ ที่เมืองจูไห่นะครับ ประเทศจีน ซึ่ง คลังแก๊สเนี่ยมีความจุถึง 200,000 ตันนะครับ เป็นคลังในเป็นที่คลังเก็บแก๊สอยู่ในถ้ำนะครับ ถัดมาในปีถัดมาเนี่ยเราก็ไปบุกที่ประเทศจีนครั้งหนึ่งโดยที่เราเนี่ยไปซื้อคลังแก๊ส แล้วก็ท่าเรือลงท่าเรือที่เมืองโซเถานะครับ ประเทศจีนอีกเหมือนกัน ซึ่งที่เมืองโซเถาเนี่ยเราก็พอเราซื้อเราก็เปลี่ยนชื่อเป็นสยามโอเชียนแก๊สแอนด์เอเนจีนะครับ ที่โซเถาเนี่ยมี คลังแก๊สเนี่ยมีขนาดบรรจุประมาณ 100,000 ตันนะครับ แล้วก็เมื่อปีที่ผ่านมาปี 56 นี่เองเราก็ได้ไปซื้อกิจการเพิ่มอีกในประเทศเวียดนาม แล้วก็ประเทศมาเลเซียนะครับ โดยในเวียดนามเนี่ยเราซื้อ 2 บริษัทก็คือ City Gas North แล้วก็ City Gas นะครับ แล้วก็ที่มาเลเซียก็ชื่อ My Gas ครับ ถัดมาก็จะเป็น business model ในประเทศไทยนะครับ สำหรับในประเทศไทยเนี่ยเราก็จะมีบริษัทหลักๆก็คือบริษัทสยามแก๊สแล้วก็ยูนิคแก๊สแล้วก็ทำธุรกิจค้าแก๊สเป็นผู้ค้าแก๊สรายใหญ่ under มาตรา 7 นะครับ ขายอยู่ 2 แบรนด์ก็คือแบรนด์สยามแก๊สแล้วก็แบรนด์ยูนิคแก๊สนะครับ แล้วก็นอกจากที่เราขายแก๊สเนี่ยเราก็ยังมีบริษัทที่เหมือนเป็นบริษัทที่สนับสนุน บริษัทในเครือของเราก็คือเราจะมีบริษัท Lucky Carrier ซึ่งเป็นบริษัทขนส่งทางบกนะครับแล้วเราก็มีบริษัทสยามลัคกี้มารีนที่เป็นบริษัทขนส่งแก๊สทางเรือโดยทั้งทางบกและทางเรือเนี่ยเป็นการไปรับแก๊สจากคลังจากโรงกลั่นหรือว่าจากโรงแยกแก๊สเพื่อนำมาที่คลังของเรานะครับเดี๋ยวผมจะกล่าวในสไลด์ต่อไปนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยขอแสดงให้เห็นว่า ใน network ของเราเนี่ยคือเรามีคลังอยู่กี่แห่งนะครับของบริษัทสยามแก๊สเนี่ยมีคลังหลักๆอยู่7แห่ง นะครับ4แห่งข้างบนเนี่ยจะเป็น คลังแก๊สที่มีท่าเรือนะครับมีอยู่ที่สาธุประดิษฐ์นะครับบางปะกงฉะเชิงเทรานะครับสุราษฎร์ธานีมี2แห่งนะครับแล้วก็ที่พระประแดงซึ่งก็คือคลังสุขสวัสดิ์ที่อยู่ระหว่างก่อสร้างนะครับ แล้วก็ที่เป็นคลังก๊าซที่ไม่มีท่าเรืออีก3แห่งก็คือที่ลำปางนครสวรรค์แล้วก็ขอนแก่นนะครับ สำหรับโรงบรรจุเนี่ยเรามีโรงบรรจุที่เป็นของบริษัทเองเนี่ย35แห่ง แล้วก็เป็นโรงบรรจุที่เป็นของเอเจนต์นะครับ143แห่ง เรามีปั๊มแก๊สของสยามแก๊สเองเนี่ย37แห่ง ถ้าท่านมาฟังในครั้งก่อนๆเนี่ยเราจะมี34ตอนนี้นะถึงปัจจุบันเนี่ยเรามีอยู่37แล้วก็จนถึงสิ้นปีเนี่ยเรา คาดว่าจะมีเปิดอีก3ปั๊มนะครับจะเป็น40นะครับ แล้วก็เรามี ปั๊มแก๊สที่เป็นของเอเจนต์เนี่ยของเราเนี่ย518แห่ง นะครับ ถัดมาเนี่ยในสไลด์นี้ก็จะโชว์ให้ท่านเห็นนะครับว่า business model ของเราเป็นยังไง โดยธุรกิจของเราเนี่ยเราเป็นผู้ค้าก๊าซ โดยการที่เราเนี่ยไปซื้อไปนำแก๊สเนี่ยมาจากแหล่งก็คือโรงบรรจุ ขอโทษครับก็คือโรงแยกแก๊สแล้วก็ โรงแยกแก๊สแล้วก็ โรงกลั่นนะครับ แล้วก็จากโรงแยกแก๊สแล้วก็โรงกลั่นเนี่ยเราก็ขนส่งแก๊สโดยทางรถแล้วก็ทางเรือมาที่คลังแก๊สของเราที่ผมกล่าวเมื่อกี้นี้ก็คือคลังแก๊สทั้ง7แห่ง และจากคลังแก๊สของเราเนี่ยเราก็ นำไปส่งให้กับ แต่ละภาคส่วนของเราที่มันมีเราจะมีลูกค้าอยู่3ประเภทนะครับก็คือลูกค้าที่เป็นหุงต้มลูกค้าที่เป็นอุตสาหกรรมและลูกค้าที่เป็นยานยนต์นะครับ สำหรับลูกค้าที่เป็นหุงต้มเนี่ยเราก็ ก็คือลูกค้าครัวเรือนนะครับแล้วก็นำแก๊สเนี่ยจาก คลังของเราเนี่ย ไปยังโรงบรรจุแล้วจากโรงบรรจุพอบรรจุเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ส่งต่อไปยังร้านค้าแก๊สเพื่อไปขายให้กับลูกค้า ผู้ใช้ตามบ้านหรือว่าที่ใช้เป็น commercial use commercial use นี้ก็อย่างเช่นตามห้างที่ว่ามีทางห้างเนี่ยอาจจะมีฟาสต์ฟู้ดแล้วก็มีถังแก๊สที่เขาจะวางอยู่ตรงข้างนอกตรงข้างๆห้างนะครับที่เป็นถังแก๊สขนาด48กิโลวางเรียงกันเป็นตับๆนะครับเขาเรียกว่าเป็นcommercial use นะครับ แล้วก็ อีกประเภทหนึ่งก็คือขายโดยตรงให้ industry ก็คืออุตสาหกรรมซึ่งลูกค้าในกลุ่มนี้ส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าที่ทำสัญญากับเราเป็นราย5ปี3ปี5ปีเป็นลูกค้า ที่จะใช้บริการกับเรา sign contract เป็นระยะยาวแล้วก็เมื่อหมดสัญญาแล้วส่วนใหญ่ก็จะ repeat ใช้บริการของเราต่อไปนะครับแล้วลูกค้าประเภทที่3ก็คือลูกค้าเป็นยานยนต์นะครับซึ่งเราก็จะส่งแก๊สจากคลังแก๊สของเราเนี่ยไปยังปั๊มแก๊สนะครับซึ่งมีทั้งปั๊มของเราที่ผมกล่าวเมื่อสไลด์ที่แล้วก็คือประมาณ37ปั๊มแล้วก็ปั๊มแก๊สที่เป็นของเอเจนต์อีก500กว่าปั๊มนะครับ ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ ตลาด LPG ในช่วงปีที่ผ่านมาแล้วก็ในของปีที่ผ่านมาเนี่ยก็คือกล่าวมาหลาย ทุกครั้งนะครับก็คือในปี 2013 ก็เหมือนครั้งที่แล้วก็คือที่กล่าวมาก็คือ เติบโตเล็กน้อยนะครับแค่ 1.4% เมื่อเทียบกับปีก่อนๆที่จะเติบโตเฉลี่ยประมาณ 7% ส่วนในไตรมาสที่1เนี่ยก็ ยอดขายก็เติบโตเล็กน้อยนะครับเอ้ยขอโทษครับ ยอดขายเติบโตเล็กน้อยนะครับประมาณ year on year เนี่ยประมาณ 0.6% ส่วนของสยามแก๊สก็ลดลงประมาณ 9.7 แต่ว่าถ้าเทียบ Q1Q เนี่ย จะลดลง 1.3% ส่วนเราเนี่ยก็จะลดลงประมาณ 3.4% ถ้าท่าน สังเกตดูเนี่ยจะเห็นว่าในไตรมาสที่4 2ปี 2013 เทียบกับไตรมาสที่1ปี 2014 เนี่ย ตลาดลดลง 1.3 ในขณะที่สยามแก๊สเนี่ยลดลง 3.4 ถ้าเทียบ year on year แล้วเราเนี่ยจะลดลงในอัตราที่ลดลงนะครับ ที่น้อยลง โดยที่ถ้า เหตุผลก็คือเนื่องจากว่าในช่วงไตรมาสที่4ปี 2013 ถึงไตรมาสที่1ปี 2014 เนี่ย มีการแข่งขันในด้านของราคาแก๊ส ในภาคยานยนต์ ค่อนข้างสูงนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นผลมาจากการที่ มีการเปิดปั๊มแก๊สมากขึ้นนะครับแต่ว่าในส่วนของสยามแก๊สเนี่ยเราก็ไม่ได้ไปแข่งขันทางด้านราคาอะไรตรงนั้นนะครับโดยเราพยายามรักษา margin ของเราไว้นะครับ สำหรับสไลด์ถัดไปเนี่ยผมจะขอกล่าวถึงเรื่องของตลาดของบริษัทสยามแก๊สใน overseas ในต่างประเทศนะครับ
อืม
สไลด์นี้จะโชว์ให้เห็นว่าบริษัทสยามแก๊สเนี่ยไปลงทุนในต่างประเทศที่ไหนบ้างนะครับ ก็คือจะมีที่จีนนะครับ2แห่งที่กล่าวถึงคือที่จูไห่แล้วก็ที่ซัวเถาทางด้านบนนะครับ แล้วก็มีที่เวียดนามก็คือ City Gas North แล้วก็ City Gas นะครับ มีคลังที่ มีไมแก๊สที่มาเลเซียนะครับ มีเวียดนามอีกแห่งนึงคือซูเปอร์แก๊สนะครับข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นซิงแก๊สที่สิงคโปร์ เดี๋ยวสไลด์ถัดไปผมจะแสดงให้เห็นรายละเอียดนะครับ จากสไลด์ทางด้านซ้ายเนี่ยก็คือซูเปอร์แก๊สที่เวียดนามที่เราไปลงทุนที่แรกในปี 2010 ซูเปอร์แก๊สเนี่ยจะมีทั้งคลังนะครับมีโรงบรรจุแล้วก็มีท่าเรือนะครับความจุก็ประมาณ 2,000 ตันนะครับ ที่เราลงทุนถัดมาก็จะเป็นที่สิงคโปร์นะครับที่เราใช้ชื่อว่าซิงแก๊สที่สิงคโปร์เนี่ยจะมีเฉพาะเป็นโรงบรรจุ
อ้าวไม่เห็นได้ชี้อย่างนี้เลย มีชี้อย่างนี้ไหม
นะครับเนื่องจากสิงคโปร์เนี่ยประเทศจะเป็นประเทศค่อนข้างจะเล็ก
มันให้ชี้อะไรมาเนี่ย